อย่าคิดว่ากัลยาณมิตรเนี่ยหาได้ง่ายนะ คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่มีคุณธรรมจริงใจต่อเรามันจะมีสักกี่คน ให้ลองคิดดู อาตมาว่าแทบจะไม่มีเลย ที่จะจริงใจเวลาสุขสุขด้วยเวลาทุกข์ทุกข์ด้วย จะไม่ทิ้งเรา จะมีสักกี่คน คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนที่ดี แม้แต่ญาติพี่น้องก็ยังไม่ได้ช่วยกันได้เท่าที่ควร เวลาคนหนึ่งทุกข์ยากลำบากมาก็ยังไม่ที่ได้ช่วยกัน ต่างคนต่างเอาตัวรอดเห็นแก่ตัว มันยากมากนะ ถ้าไม่ได้ฝึกฝน ถ้าไม่ได้อบรมจิตใจ เนี่ยพวกเรามีกัลยาณมิตร ด้วยการอาศัยการปฏิบัติธรรม พวกเราเป็นกัลยาณมิตรให้กันนี่ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ ยากมากๆนะ ถ้าเราลองคิดดูดีๆ คนที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต้องมีคุณธรรมเลย ต้องมีจิตใจที่ดีงาม มีความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เคยคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายใคร มันทำได้ยากเลย ถ้าพวกเราเข้าใจแล้วพวกเราจะทำความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ต่างคนต่าง มีศีลมีธรรมด้วยกัน มีศรัทธาด้วยกัน มีศีลด้วยกัน เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติ อยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุก ลองสิพวกเรามีธรรม เหมือนอาตมากล่าว มีศรัทธาในพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีสุตตะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ความสุขความสงบร่มเย็นจะเกิดขึ้นโดยไม่ยากเลย